ตัวเป็นคนหัวเป็นเสือ สี่วันเกิดดุแรง ชะตาเงินล้าน โชคลาภเงินทองบารมีวาสนา เปิดไพ่ย้ำดวงชะตาเสี่ยงทายดูว่าสี่วันเกิดนั้นมีวันใดบ้าง ชะตาแรงอำนาจบารมีวาสนา คลิปนี้เรามาเปิดไพ่เสี่ยงทายดูเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น คนเกิดวันแรก คนเกิดวันอาทิตย์ ดวงชะตามีโชคลาภเงินทองเข้ามา เรื่องราวต่างๆเข้ามาประเดประดัง โชคลาภความรวย เฮงปังประสบความสำเร็จ เรื่องราวต่างๆเกิดขึ้น ดวงชะตาท่านตกตำแหน่งที่ดี รับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมาย จะทำอะไรก็ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง อยู่ในเกณฑ์ชะตาที่ดี บารมีปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาท่านอยู่ อะไรบางอย่างท่านควรที่จะต้องระแวดระวัง การยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาทำให้ท่านมีความสุข สุขสมสมหวังดังใจหมาย เรื่องราวต่างๆจะเข้ามาเหมือนกับแสงสว่างที่เปิดเมฆฟ้า เมฆหมอกที่มืดสนิท จะเหมือนเมฆที่แหวกออก ทำให้ท่านรู้สึกความแช่มชื่น ขอทำนายว่าดวงชะตาท่านอีกไม่นานนี้จะเปิด จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ดวงชะตาจะมีเพศตรงข้ามเข้ามาอุปถัมภ์ เข้ามาหนุนนำดวงชะตา ทำอะไรก็เฮงก็ปังก็ประสบความสำเร็จ ดวงชะตาท่านตกตำแหน่งมีการต่อสู้แข่งแย่งชิงดี เพราะว่าจะมีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงในครั้งใหญ่ โชคลาภในครั้งใหญ่เกิดขึ้นในโชคชะตานะครับ รับทรัพย์รวยเฮงเกิดขึ้นนะครับ อย่าตกใจกับปัญหาต่างๆ เพราะว่าโชคลาภจะเข้ามาแบบไม่ตั้งตัว สุขภาพร่างกายแข็งแรงจิตใจแจ่มใส ร่าเริงเบิกบาน ใครบางคนจะนำพาเงินทองมาให้แก่ท่าน ก็รับไว้อย่าปฏิเสธครับ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับ มันเป็นของท่านมาตั้งแต่อดีตชาติ ความสุขความเจริญนะครับ ความเฮงความปังนะครับ เปิดไปตามดวงชะตา อย่าขัดอย่าฝืนนะครับ ใครบอกว่าดีอยู่ อย่าไปฝืน บอกว่าข้าพเจ้าย่ำแย่ อย่าพูดอย่างนั้น นะครับ เพราะฉะนั้นดวงชะตาท่านควรที่จะระแวดระวังกับคำพูด จะประสบเร็จสมหวังดังใจหมาย ราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้น คนเกิดวันเสาร์ ดวงชะตารักไร้เงาเกิดขึ้นในโชคชะตา จิตใจของท่านสดใสร่าเริงแจ่มใส ความสุขความเจริญบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน ท่านทำอะไรก็จะราบรื่นราบเรียบเป็นไปได้ด้วยดี จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ความประสบความสำเร็จบังเกิดขึ้นในโชคชะตา องค์เทพจะชี้นำทาง ชี้โชคลาภเงินทองบารมีวาสนา ความรักของคุณเหมือนถูกกำหนด รักไร้เสียงบังเกิด คำพูดคำจากับคนรัก จะมีความนุ่มนวลนิ่มนวลเป็นอย่างมาก ความรักของคุณจะเกิดการต่อล้อต่อเถียงขึ้นบางครั้งบางคราว แต่ยังไงก็แล้วแต่ ดวงใจที่บริสุทธิ์เกิดขึ้นความผุดผ่องความบริสุทธิ์ จิตใจของคุณไร้เดียงสา ความสุขความเจริญโชคลาภเงินทองบารมีวาสนากำลังจะเข้ามา ธุรกิจการงานตำแหน่งหน้าที่การงาน จะราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ช่วงชะตากล้าได้กล้าเสียต่อสู้แข่งแย่งชิงดี เป็นคนที่มีสติปัญญา มีเสน่ห์มีความแข็งแกร่ง มีแรงบันดาลใจในการกระทำสิ่งต่างๆแรงกระตุ้นบันดาล ความเป็นพ่อความมีสติปัญญาบังเกิด ความสุขความเจริญสดใสร่าเริง ชีวิตของคุณจะกลับมาสดใสอีกครั้ง ถ้าท่านเจอปัญหาเข้ามารุมเร้า เรื่องราวร้ายๆกำลังจะมาลายหายไปสิ้น สิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน โชคชะตาอำนาจบารมีวาสนาเข้ามา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำดวงชะตา ความสุขความเจริญตกตำแหน่งเหรียญใหญ่ ลาภที่ได้มาจะไม่คาดหวัง การได้ความช่วยเหลือจากผู้อื่นเกิดขึ้นในโชคชะตา เงินทองบารมีวาสนาถูกรางวัลที่หนึ่ง การเริ่มต้นการได้รับรายได้เพิ่ม การเริ่มต้นการกระทำในสิ่งที่รูปร่างแปลกใหม่ ธุรกิจการงานสิ่งที่ท่านไม่วาดฝัน จะสร้างเป็นเหตุ ทำให้ท่านรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันง่ายดาย เพราะฉะนั้นความรวยจะบังเกิดขึ้นกับดวงชะตาท่าน คนเกิดวันอังคาร บุญกุศลอำนาจบารมีวาสนา ดวงชะตาท่านตกตำแหน่งร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ดวงชะตาเศรษฐีเงินล้านประสบความสำเร็จมีอำนาจ แต่เป็นคนใสสะอาด สมหวังพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านที่ดี ดวงชะตามีการต่อสู้แข่งแย่งชิงดีด้วยบุญกุศลวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาท่าน ดวงชะตาท่านจะสุขสมหวังดังใจหมาย ดวงสุขเกิดขึ้นในโชคชะตาอำนาจบารมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักหนุนนำดวงชะตาท่านคอยสังเกตดูในโชคชะตาของท่าน ท่านควรที่จะต้องระแวดระวัง จัดแจงตามเป็นทุกสิ่งทุกอย่าง ดวงชะตาท่านตกเศรษฐี แต่ท่านก็ต้องคอยระวัง อาจจะมีบริวารคอยหนุนนำดวงชะตาระแวดระวังกับคำพูด เลี้ยงดูผู้คนนะครับ ตกตำแหน่งเลี้ยงดูครอบครัว อำนาจบารมีวาสนาท่านอาจจะได้เลี้ยงดูครอบครัวให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุข การต่อรองกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะมีการต่อรองด้วยการบน บนบานศาลกล่าวบ่งบอกได้เลยว่าโชคชะตาของท่านจะสมหวังดังใจหมาย แต่ว่าสิ่งที่ท่านได้ไปควรที่จะไปนำพา ไม่ว่าจะเป็นการปลูกบ้านให้พ่อแม่อยู่นะครับ สร้างบ้านให้ลูกหลานนะครับ อยู่ร่มเย็นเป็นสุข ความสุขความเจริญจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน การต่อรองให้ตัวเองนั้นมีความสุขนะครับ ไม่ใช่เป็นการที่ต่อรองไปทางด้านเรื่องกิเลส กิเลสตัณหาจะนำพาความชิบหาย เรื่องราวร้ายๆจะบังเกิด เพราะฉะนั้นอย่าเข้าไปก้ำกาย แล้วแวดระวังกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตา โชคชะตาของท่านตกตำแหน่งอำนาจบารมีวาสนาถือไม้ต่อสู้แข่งแย่งชิงดี แล้วท่านจะได้เป็นที่หนึ่งครับ บุญกุศลวาสนากำลังนำพาทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาดวงชะตาของท่านเหมือนกับมีความสดใสร่าเริงเกิดขึ้น สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาทำจิตใจให้แช่มชื่นเข้าไว้ ทำจิตใจให้มีความสุขประสบสำเร็จสมหวังดังใจหมาย เรื่องราวต่างๆจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ท่านควรที่จะต้องตั้งอกตั้งใจ คิดและระแวดระวังกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น คนเกิดวันจันทร์ เปิดไพ่ย้ำดวงชะตา ดวงชะตาตกตำแหน่งความรัก ความรักของคุณได้เปรียบ เจอคนที่ใช่ เจอคนที่มีบุญวาสนา เจอคนที่ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ ตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินได้เปรียบนะครับ คู่ครองของท่านจะนำพาเงินหรือสินสอดเงินก้อนใหญ่ นำพาท่านไปอยู่บ้านคฤหาสน์ ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองนะครับ แต่ดวงชะตาของแต่ละคนไม่เท่ากัน อย่าเปรียบเหมือนคฤหาสน์กันทุกคน แต่บางคนอาจจะได้บ้านเดี่ยวนะครับ ทาวน์เฮาส์ก็หรูแล้วนะครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่ดวงชะตาถึงขั้นเขาเรียกว่านั่งเครื่องบินหรู first class นะครับ เปิดไพ่ย้ำดวงชะตา เหตุการณ์กำลังจะเกิดความฟู่ฟ้า ฟุ้งเฟ้อ ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง เจริญรุ่งเรืองนะครับ เฮงรวยปังประสบความสำเร็จนะครับ ร่ำรวยนะครับ แต่ด้วยดวงชะตาท่านต้องยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดี ก้าวไม้เท้าเกิดขึ้น อำนาจบารมีวาสนา นะครับผม ต่อสู้จนทำให้ท่านประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นไม่ต้องงองแงอะไรเลยทั้งสิ้น เพราะว่าโชคชะตาของท่านขึ้นอยู่กับตัวท่านเอง ท่านถือไม้เท้าอยู่นะครับ สิ่งดีๆกำลังจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านนะครับผม จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองนะครับ สิ่งดีๆนะครับ จะหนุนนำดวงชะตานะครับ จะทำให้ท่านอายุยืนยาวนะครับ ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง คู่ครองท่านจะมาหนุนนำดวงชะตา ทำให้มีความสุขต่อแต่นี้ไปนะครับ ความเฮงความปังกำลังจะประเดประดังเข้ามา จะมาหนุนนำดวงชะตา ทำให้ท่านพบกับความสุข ทางด้านเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินนะครับ จะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แต่ว่าต้องยอมยอมเขาหน่อยนะ